สวัสดีจ้าป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้าก็มาต่อกันที่งานชิ้นโบแดงของเรานะคะของป้ายังไม่เสร็จนะ ก็จะเหลือขาบาทอีกนะคะคือได้ฝาแล้วได้ตัวบาทแล้วแต่ยังไม่ได้ขาบาทนะคะก็จะเหลือขาบาทนี่ลายเดียวกันกับฝาบาทให้มันเข้าเซตกันนะคะก็ ป้าใช้ไหมเหมือนเดิมนะคะ ไหมพรมเส้นเล็ก2เส้นวิธีเตรียมไหมก็อย่าลืมดึงให้มันหายยืดด้วยนะไหมพรมมันมีความยืดใช่ไหมดึงให้มันหายยืดถ้าสำหรับใครที่ใช้ไหม4พายก็ใช้เส้นเดียวนะคะเพราะว่า2เส้นของป้าเนี่ยมันเท่ากับไหม4พายแล้ว แล้วก็ใช้เข็มเบอร์ 3/0 ค่ะ โดนก่อกวนมายึดโต๊ะดูสิ เอา ที่แม่ถ่ายคลิปตัวจะมานอนจังใด ไปวิ่งเล่นสิ ขึ้นต้นโซ่2ค่ะ 1 2 โซ่แรกทำหลวมๆหน่อยนะคะแล้วก็โซ่ที่2เนี่ยทำปกติเลยแล้วก็แทงลงไปที่โซ่แรกค่ะ ทำเป็น 7x นะคะคอทอลงไป7ครั้ง 2 3 4 5 6 7 7x เป็นแถวแรกนะคะแถวที่2ลง V 7ครั้งค่ะลงที่ x แถวแรกเลยนะคะ x หลักแรกเลยลงไป2ครั้ง ในหลักเดียวกัน2ครั้งในหลักเดียวกันแล้วป้าจะเก็บปลายไหมไปด้วยเลยค่ะ แล้วก็ดึงรูตรงกลางนะคะดึงให้มันแน่นๆแล้วก็เก็บปลายไหมไปด้วยเลยลง V ไปด้วยเลย X 2ครั้ง บนหลักเดียวกันเรามีทั้งหมด7หลักพอแถวที่2เราจะได้14หลักค่ะ งานมันจะจิ๋วหน่อยนะคะยังมองไม่เห็น X 2 ครั้งบนหลักเดียวกัน 2 4 6 8 10 12 หลักสุดท้ายค่ะ 13 14 ครบแล้วค่ะ ขึ้นแถวต่อไปแถวที่3ค่ะ เดี๋ยวนะ ครบรอบแล้วนะคะ ก็คือ V 14 หลักใช่ไหม ก็ป้าเอาเชือกมัดไว้ให้ตรงนี้นะคะ จะได้รู้ว่ามันขึ้นต้นตรงนี้หลักแรกนะคะ พอแถวต่อไปแถวที่3 แถวที่3 หลักแรกเนี่ยลง เป็นเกี่ยวเฉพาะเส้นหลังนะคะ จะทำให้ลายมันเหมือนกับ อันฝาบาทให้มันเข้าชุดกันนะคะ เริ่มต้นจากแถวนี้เลย เกี่ยวเฉพาะเส้นหลัง 1x อย่างนี้นะคะ มันจะมีเส้นหลังเส้นหน้าแบบนี้ใช่ไหม โซ่มันจะมี2ห่วงนะคะ ด้านบนกับด้านล่างเนี่ย เกี่ยวเอาแทงเข้าไปตรงกลางเลย เสร็จแล้ว พอได้ 1x แล้วก็ 1v นะคะ ตัว v เนี่ยจะเกี่ยวเอาทั้งสองเส้นเลยนะ เกี่ยวเหมือนเดิม แทงเหมือนเดิม ตัว v 2x บนหลักเดียวกัน ส่วนตัว x เนี่ย เกี่ยวเอาเฉพาะเส้นหลังอย่างนี้นะคะ แทงลงไปตรงกลางระหว่างโซ่ 1x 1x แล้วก็ 1v ตัว v แทง ด้านบน แทงเหมือนเดิม ให้มันทะลุไปข้างหลังทั้งสองเส้น แล้วก็ตัว x x แทงเอาเฉพาะเส้นหน้า เส้นหลังนะคะ เนี่ย อันนี้เส้นหน้า อันนี้เส้นหลัง แทงลงไปตรงกลางเลย x แล้วก็ v สลับกันไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ แถวนี้จะเป็น x v x v ตัว x เกี่ยวเส้นหลัง ตัว v เกี่ยวทั้งสองเส้นนะคะ ยังมองไม่เห็นลายนะคะ ถ้าคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ทำฝาบาทมาดูอันนี้อันแรกไม่ต้องงงนะคะ มันจะยังไม่เห็นลายนะ เราค่อยๆถักไปก่อนท่องแพทเทิร์นไปก่อนนะคะ x x เกี่ยวเฉพาะเส้นหลัง V ลงทั้งสองเส้น x เกี่ยวเฉพาะเส้นหลัง V ลงทั้งสองเส้น หลักสุดท้ายค่ะ x v ลงสองหลัก เกี่ยว2เส้นนี่ ครบ1รอบนะคะได้รอบที่3แล้วก็ยังไม่เห็นลายนะคะยังมั่วๆกันอยู่เดี๋ยวพอถักไปนู่นแหละ แถว7แถว8นู่นแหละค่ะมันถึงจะเริ่มเห็นลาย ต่อไปค่ะก็ขึ้นแถวต่อไปแถวต่อไปตัวที่เป็น x ก็จะลงเส้นหลังเหมือนเดิมนะคะเกี่ยวเส้นหลังเหมือนเดิม ขึ้นต้นหลักแรกก็เกี่ยวเส้นหลังไปเลย 1x 2x เกี่ยวเส้นหลังไป 2x แล้วก็ ตัว v เกี่ยวทั้งสองเส้นเหมือนเดิมนะคะ 2x 1v ลง2ครั้งเกี่ยวทั้งสองเส้นแล้วก็ 2x 1x 2x เกี่ยวเฉพาะเส้นหลัง 2x แล้วก็ 1v 1v x 2ครั้งบนหลักเดียวกัน แล้วก็ 2x ก็จะเป็น 2x 1v 2x 1v อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ แล้วจากแถวนี้ไปตัว x เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะแถวนี้เป็น 2x แล้ว 1v ใช่ไหมแถวต่อไปก็เป็น 3x แล้ว 1v แล้วตัว v น่ะมันก็จะตรงกันเรื่อยๆนะคะนี่มันจะตรงกันขึ้นไปอันนี้คือ v แถวที่แล้วใช่ไหมอันนี้คือ v แถวนี้มันจะตรงกันตรงกับหลักที่2นี่นะคะตัว v มันจะตรงกันขึ้นไปเรื่อยๆค่ะเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ รอบนี้ 2x 1v รอบต่อไปมันจะเป็น 3x 1v รอบต่อไปจะเป็น 4x 1v อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จับ v เนี่ยให้มันตรงกับ v แถวที่แล้วนะคะขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ครบรอบแล้วนะคะถึงแถวที่4แล้วต่อไปแถวที่5ค่ะ1 2 3 4ต่อไปแถวที่5ก็จะเหมือนเดิมนะคะ เกี่ยวเอาเฉพาะเส้นหลังเมื่อกี้นี้ 2x 1v ใช่ไหมคราวนี้ก็เพิ่ม x เข้าไปอีกนะคะ1 2 3 3x เห็นไหมคะพอ 3x เสร็จมันก็จะมาถึงตัว v แถวที่แล้วพอดี นี่นะคะตัว v แถวที่แล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น V เหมือนเดิมค่ะ V มันก็จะตรงกัน เราก็จะทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆ ทุกรอบเลยนะคะ ค่อยๆขยายขึ้นไป แต่ละแถวมันจะเพิ่มขึ้นมา 1x 1x นะคะ ตัว x ก็อย่าลืมว่าให้เกี่ยวเฉพาะเส้นหลังด้วยนะคะ มันจะได้เกิดลายขึ้นมา เดี๋ยวป้าก็จะถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เพิ่ม x ไปเรื่อยๆ แล้วเวลาดึงไหมออกมาก็อย่าลืมยืดไหมด้วยนะคะ งานของเราจะได้ไม่ยืดค่ะ พอถักเสร็จแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ 1x 2x 3x เกี่ยวเส้นหลังหมดเลย แล้วก็ตรงนี้ตัว v เนี่ย เกี่ยวเส้นหน้าด้วย เกี่ยวทั้งสองเส้นนะคะ ก็จะเป็น v แบบธรรมดาของเรานะคะ เสร็จแล้วก็ไปเส้นหลังอีก 3x เหมือนเดิมค่ะ 3x เสร็จก็มาตรงกับ v พอดีใช่ไหมคะ เราก็ 2x บนหลักเดียวกันหรือเป็น v นั่นแหละ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ พอถักมาจนครบรอบนี้นะคะ พอรอบต่อไปก็จะเป็น 4x 1v พอรอบต่อไปก็จะเป็น 5x 1v อย่างเงี้ยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มเห็นลายนะคะ ตอนนี้ยังมองไม่ค่อยเห็นนะ ลายมันจะอยู่ตรงเนี้ย ยังไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวป้าจะถักไปสักพักหนึ่งค่ะ ก็เพิ่ม x ไปเรื่อยๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ป้าถักมาได้ 17 แถวแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้ นิดเดียวนะคะ ยังเหลืออีกเยอะเลย แต่ว่าเราจะหยุดลายตรงนี้นะคะ เปลี่ยนลาย จากที่ถักตอนนี้ก็คือ ตอนนี้คือเราถักตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ เห็นไหม นี่นะคะ ลาย ดูลายนะคะ ถักมาถึงตรงนี้แล้ว ตอนนี้เราถึงตรงนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มลายตรงนี้นะคะ เริ่มแฉก เริ่มหยุดลายที่เป็นเกี่ยวหลังออกไปนะคะ แล้วก็เพิ่มตรงลายที่เป็นเกี่ยวทั้งสองเส้นเนี่ยขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตรงปลายเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นกลีบแบบนี้นะคะ ก็เริ่มต้นค่ะ ป้าทำไปแล้ว นี่นะคะ ป้าเริ่มทำให้ดูแล้วตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ก็คือเริ่มเปลี่ยนรอบเนี่ย คือเริ่มจากตรงนี้ นี้ นี้นะคะ ทำไปแล้ว3ช่อง ส่วนตัวอื่นก็เหมือนเดิมนะคะ วิธีทำก็คือพอถักเกี่ยวหลังมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ เกี่ยวเส้นหลังมาเรื่อยๆ พอมาถึงตัว V ตรงนี้นะคะ ขยับมาหลักหนึ่งค่ะ ขยับมาหลักหนึ่ง สแหม แม่ถ่าย ตัวยุ่งมาก่อกวน นี่นะคะ พอเราถักมาถึงตรงนี้ พอเราถักมาถึงตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นตัว V ใช่ไหมคะ V แถวที่แล้วใช่ไหม นี่นะคะ V แถวที่แล้ว 2 หลักนี้ เราขยับมาหลักหนึ่งนะคะ ให้มันเป็น 1 2 3 นี่นะคะ เราลง X ตรงนี้1หลักลงทั้งเส้นหน้าทั้งเส้นหลังนะคะ นี่1หลัก แล้วก็ ตัว V ก็ลงหลักข้างหน้าเนี่ยก็ลงไปอีกหลักหนึ่งนะคะ สแหม แล้วก็ไม่ไปวิ่งเล่นมากวนแม่อยู่นี่แหละนี่นะคะ แล้วพอตรงตัว V เนี่ยก็เอาไว้ V เอา V ไว้เหมือนเดิมนะคะ เอาอยากได้เอาไปโหลดตัดให้ เอาไป เส้นขาวนี่เอาไปเล่น ตัว V ก็เอาไว้ V เหมือนเดิมนะคะก็ลง V เหมือนเดิม ตัวที่ลงทั้งสองเส้นเนี่ย เส้นหน้าเส้นหลังสองเส้นเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนี่ จากตรงนี้ที่มีแค่2หลักตอนนี้มันมี4หลักแล้วนะคะพอแถวต่อไปเนี่ยก็ขยับมาอีกค่ะพอแถวต่อไปเราก็จะเริ่มต้นตั้งแต่หลักนี้เลยค่ะ พอแถวต่อไปอีกก็เริ่มต้นตั้งแต่หลักนี้ค่ะมันก็จะขยับขยับขึ้นไปเป็นกลีบดอกนะคะ แถวนี้เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะพอเราได้ V ตรงนี้แล้วใช่ไหมหลักต่อไปเนี่ยก็เกี่ยวเส้นหลังเหมือนเดิมนะคะ เกี่ยวเส้นหลังเหมือนเดิมแล้วแต่ละแถวอ่ะตัวที่เกี่ยวเส้นหลังอ่ะมันจะหลักมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆ แถวละ1หลักค่ะ ทำให้ดูมันจะช้านะคะป้าก็จะเกี่ยวเส้นหลังมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอมาถึงหลักนี้นะคะ1 2 3เนี่ยก็จะเริ่มที่หลักที่3เลยนะคะเนี่ยหลักนี้ แทงทั้งสองเส้น1หลัก แล้วก็แทงทั้งสองเส้น2หลัก แล้วก็ตรงนี้ลงเป็น V ลง X 2ครั้งนะคะลงเป็น V แล้วจากนั้นก็เกี่ยวเส้นหลังต่อไปค่ะไปเรื่อยๆเลยนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ ครบรอบแล้วนะคะ นี่ ครบรอบแล้วตรงนี้คราวนี้พอแถวต่อไปนะคะพอมาครบรอบใช่ไหมตรงเนี้ย ตรงที่เป็นลงทั้งสองเส้นเนี่ยนะคะ มันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น4หลักแล้วใช่ไหมพอแถวต่อไปมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น5หลักนะคะแถวต่อไปเนี่ยหลักสุดท้ายมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็ขยับมาหลักหนึ่งค่ะ เนี่ยเริ่มลงตั้งแต่หลักนี้นะคะ เริ่มลงตั้งแต่หลักนี้ มันก็ขยับมาอีกหลักหนึ่ง โดนยึดโต๊ะถ่ายคลิป ตามไปด้วยทุกที่แหละป้าเป็น นั่งดูทีวีก็ตามไปนั่งโซฟาป้า ยึดหมดทุกหม่อง